อีกไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นปีใหม่เดือนใหม่นะครับพศใหม่แล้วนะครับสำหรับปี 67 นะครับวันนี้จัดหนักจัดเต็มให้กับสายคอฟุตบอลเลยนะครับ คู่ดูเดือดนะครับในค่ำคืนนี้เป็นทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับไก่เดือนทองที่ยังร้อนแรงอยู่ในตอนนี้นะครับจะเจอกับทางด้านทีมที่ร้อนแรงไม่แพ้เช่นกันครับอย่างทางด้านบอร์นมัธนะครับคู่นี้พบกันนะครับบอกเลยว่าคืนนี้นะครับจะเป็น Happy New Year ที่สนุกที่สุดนะครับในศึกฟุตบอลนะครับจะเตะในเวลา 3 ทุ่มนะครับเป็นทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนนะครับของทางด้านอย่างบอร์นมัธนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ผลงานเนี่ยนะครับไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับฟอร์มดีกันด้วยกันทั้งคู่นะครับเราไปเจาะเรื่องวันนี้ผู้เล่นทางด้านสเปอร์จะใช้ใครดีกว่านะครับนำโดยนะครับไม่ว่าจะเป็นซองฮึงมินโจวานนี่เซนโซนะครับแล้วก็ทางด้านอย่างริชาร์ลิสันนะครับก็กลับมาทำผลงานได้ค่อนข้างดียิงหลายเกมติดแล้วเหมือนกันสำหรับทางด้านริชาร์ลิสันนะครับส่วนฝั่งทางด้านบอร์นมัธนะครับก็ยังฝากความหวังตัวทำประตูนะครับอย่างทางด้านอย่างโดมินิกนะครับโซลิงกี้นะครับแล้วก็เป็นทางด้านมาคัสครับทาวาเนียนะครับลงบัญชาการให้กับทางด้านบอร์นมัธนะครับตัวผู้เล่นหลักๆของบอร์นมัธวันนี้พร้อมชนสเปอร์เต็มสูบครับ คู่นี้นะยังมองว่าเรื่อง เกมในบ้านเนี่ยสำคัญนะครับต่อสเปอร์ด้วยนะครับการที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเองเนี่ยเป็นจุดแข็งของสเปอร์นะครับบวกกับ ผู้เล่นฟอร์มนะครับตอนนี้กำลังเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับอยู่ที่ว่าจังหวะเนี่ยจะจบได้แค่ไหนนะครับแล้วบอร์นมัธเนี่ยก็ไม่ใช่ธรรมดายังมองว่าถ้าเกมโต้ดีๆนะครับยังมองว่าสเปอร์ อาจจะเบียดได้นะครับยังมองว่าเกมในบ้านสเปอร์ยังไว้ใจยังไว้ลายได้เสมอนะครับขอมองไปที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับในบ้านไม่แพ้ครับ